แต่ละรวงแต่ละพวงลุง
ครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าใหญ่จริง ยาวจริง เม็ดซ้อนจริงนะครับ ตัวนี้ HMS 700 นะครับ
คือแบบสุดๆเลยเนาะ
ต้นอยู่ประมาณเมตร 10 เซนนะครับ อายุไม่เกิน 95 วันครับ เป็นข้าวที่อายุกำลังดีเลย
แต่ละรวงแต่ละพวง
นะครับ สำหรับ พื้นที่ของเรานะครับ เนี่ยรวงใหญ่มาก
รวงใหญ่รวงยาวมาก
นี่แล้วดูที่เข้าน้ำนมแล้วครับเนี่ย
ย้อยเลยเนาะ
ย้อยเลยครับเนี่ยนี่ดูครับ
รวงย้อยๆขนาดนี้
ครับ อันนี้เข้าน้ำนมแล้ว
แล้วไม่ใช่น้อยๆ
700 ถึง 800 เมล็ดครับ
700-800 เมล็ดทุกคน
เนี่ย ขั้นต่ำต้องมีถึง500ครับ เมื่อกี้นั่งนับดูนะครับรวงใหญ่ยาวสุด800ฝ่านะครับ
ดูแต่ละรวง
ใช่ใหญ่มาก ดูครับโอ้โห อายุกำลังดี
อายุประมาณเท่าไหร่ลุง
95 ถึง 100 วันครับ
อายุกำลังดี
ครับ เป็นข้าวนิ่มนะครับ อันนี้เป็นข้าวนิ่มทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นข้าวนิ่ม
กินได้ขายได้
ครับ กินได้ขายได้
เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจมากๆ
ครับ ดู
HMS 700 นะคะทุกคน
ครับ
แต่เราจะได้มาอัปเดตให้ได้ชมกันอีก ดูแต่ละรวง มันปลื้มสุดๆเนาะ
ครับ
สวยมาก